สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะก็เป็นช่วงต้นวีคนะคะ แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขนาคน้อยนะคะเนาะ งวดเมื่อกี้นะคะ ก็อย่างที่ฮู้ๆกันนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ก็เว้าตามตรงตามซื่อเลยเนาะ หลุดเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่เป็นหยังนะคะ บ่เป็นหยัง แม่นหลุดไปก็เข้าใหม่ได้คือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่ว่าก็มียังมีอีกหลายๆงวด แล้วก็งวดต่อๆไปนะคะ สงสัยเพิ่นบ่ได้กินข้าวปุ้นมั้ง งวดหว่างหั้นนะคะ ปู่ย่าตายายเพิ่นเลยบ่ให้โชค เลยบ่ให้เลข 82 มา เพราะว่าเพิ่นเว้ากับนาคน้อยอยู่นะคะ ว่าจ่ม โอ้ย อยากกินข้าวปุ้นนะคะ แต่ว่านาคน้อยบ่ได้ถวายข้าวปุ้นให้เพิ่น ถวายข้าวปุ้นให้เพิ่นได้ คันแม่นเว้าภาษาผีเพิ่นสิว่าจั่งใดคะท่านผู้ชม กินบ่ หรือว่าเซ่นไหว้ หรือว่าจั่งใดนี่แหละนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยบ่ให้เลข 82 มา ซึ่งคือสิเป็นแนวนั้นนะคะท่านผู้ชม <laughs> งวดนี้ก็ว่าเห็นว่าอยากได้ศาลใหม่ ศาลเก่าก็เป็นศาลสังกะสีเนาะท่านผู้ชม ก็ทรงคือสิอยากได้ศาลใหม่นำแหละนะคะ งวดนี้ก็เลยให้ตัวเลขนาคน้อยมา ลอยมา ลอยขึ้นมาเลย เทิงท้องฟ้าว่าซั่น นาคน้อยว่าให้แนมเบิ่งเทิงท้องฟ้าเห็นเลขสองตัวจึ่งขึ่ง บัดนี้มันมาแนมเบิ่งอยู่ฝ่ามืออีก เห็นอีกตัวหนึ่ง เพิ่นแสดงว่าเพิ่นให้มาสามตัวเด้นี่ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินบ่ได้ถามนะคะ ว่าเป็นเลขตัวใดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวบอกต้นคลิปนะคะ มันสิแบบ มันสิบ่ได้ฟังเรื่องราวเนาะ เฮาก็สิไปนั่งฟังเรื่องราวชัดๆพร้อมๆกันก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวเป็นมาจั่งใด ก่อนที่ว่าเพิ่นสิให้เลขสามตัวมานี่เนาะท่านผู้ชม แล้วก็เลขสามตัวที่ว่ามันเป็นตัวใดนะคะ เฮาก็สิลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเนาะ ก็ทรงคือสิอยากได้อันศาลแฮง ทรงคือสิอยากได้ศาลแฮงศาลอีหลีนั่นแหละนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ทรงคือสิอยากกินข้าวปุ้นนำ อยากกินหลาย ทรงหิวนะคะ ก็เลยให้มาสามตัวนะคะ เลขลอยมาเทิงท้องฟ้า อุ้ย คักขนาดนะคะ ก็เลยสิพาไปติดตาม ไปติดตามกันเลยนะคะ
เดี๋ยวสิไหว้ดอก จ้า ไหว้จุดธูปขอภูมิ
แจ่วปลาทูเค็มกับลวกผักมันก็เข้ากันปานหยังแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
งวดนี้บักเด้อค่ะ
บัก บักแนวใด
หมายความว่าจังได๋เนาะ
คือ บักก็คือว่าการเฮาเซ่นไหว้บักของไว้ งวดนี้บักหมูตัวหนึ่ง ไก่ตัวหนึ่ง ไข่ 30 หน่วย
โอ้
ลาวเอิ้นบน บน
บนบานศาลกล่าว
นั่นล่ะ
เพิ่นติดสินบนนะครับท่านผู้ชม
บนบาน
แม่นสิเว้าคำเดียวว่าบัก
บนถวาย
ลาวเอิ้นว่า
เพิ่นก็บอกพี่บอกน้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นบนไว้
งวดนี้
หมาหมูมันจัง
พอเที่ยงว่าคันเลขเข้ามันก็บ่ยากนะเนาะป้าเนาะ
แม่น เลขงวดมันหามันก็เข้า แต่เขาหลอก
แม่นอยู่ เพิ่นบอก 38 เนาะ บอก 3883 เนาะ ซื้อลงแค่แต้มเดียวเนาะ
แม่น
เพราะว่าป้าน้อยก็ว่าอยู่ให้เลขปู่เจ๊กให้ซื้อขึ้นซื้อลง แต่ว่าก็หลายคนหลายท่านอาจจะ ได้ยินป้าน้อยเว้าอยู่
บะเพิ่นไว้นั่นละ
อืม
อยากให้ได้ซุคนเนาะ งวดนี้ก็คือว่าล่ะ
ครับ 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 ครับ
ก็อยากให้ได้
มันหลุดงวดหนึ่ง เฮาก็ต้องได้กลับคืนมาจักห้าหกงวดก็ไคอยู่
แม่น มันก็ได้คือเก่า
ดีใจไว้ครับท่านผู้ชม
ดีใจไว้
นี่มันก็
เพื่อใจ
ก็เข้ามาหลายแล้ว
ถามว่านาคได้บ่ ได้ซื้อ
นะ
ได้อยู่ ได้
แสดงว่าได้ซื้อ
ได้ซื้อบ่สุคนอยู่นี่
ได้ซื้อ
ได้ซื้อทุกคน
แต่บ่ได้ถือ ได้ซื้อ
ครับ
ได้ถือแต่ยายพูนเด้อ งวดนี้เอาอีกเด้อยายพูน
จ้า จุดธูป
จัดเต็มเลย
บักเพิ่นไว้เด้อวันนี้
803 ยายพูนบอกก่อน
บักของเซ่นไหว้เพิ่นนั่นล่ะ
มีหยังแหน่ก่อนนาคน้อย
บักหมูตัวหนึ่ง
นาคได้ตัวใด
ไก่ตัวหนึ่ง
โอ้ ครับ ครับ
ไข่ 30 หน่วยบ่ คือเอิ้นหน่วยบ่ 30 ฟองอ่ะ
30 ฟอง
ครับ
เออ ไข่ 30 ฟอง แล้วก็นี่ละ ข้าวปลาอาหาร น้ำซอบน้ำส้มนี่ละ มา บักเพิ่นไว้ซ้ำนี่ละ
ขอให้เลขเข้าบ่ยากดอกเนาะป้าเนาะ
บะเพิ่นไว้
บะไว้ บะไว้
บะไว้ ขอเลขสามตัวเพิ่น
ครับ
เอาคันเข้าเบิดสุคนซอยกัน
เอ้า
เนาะ
คันเลขเข้าบ่
เลขเข้าเบิดสุคนซอยกัน
ซอยกัน บ่ยากเด้
คันบ่เข้าก็ซอยหน่อยได้ ซอยกิน
แม่น
ต้องเข้า มันต้องเข้าครับ
ไว้ทุนเด้
ต้องได้นะครับ
ขอเพิ่น บอกเพิ่นว่าขอให้ได้สามตัวตรงเด้อ ลูกสิเอามาถวาย
สาธุ สาธุ
ถวายแล้วเนาะ ได้สามตัวตรงได้น้อยๆก็ได้เด้ สามตัว
ไปจุดธูปเปิดภูมิ ลาวบอกว่าแนมขึ้นเทิงฟ้า
แนมขึ้นเทิงฟ้า
แม่น เพราะว่ามื้อเช้าประมาณ 8 โมง 59 นาที
ครับ 8 โมง 59 นาที
แม่น
ครับ
8 โมง 59 ไปนั่งจุดธูปเปิดภูมิ ลาวซี้บอกให้แนมขึ้นเทิงฟ้า ตรงพระอาทิตย์มันขึ้นตรงหน้าผากพอดีเลยล่ะ แนมขึ้นไป ลาวว่า มึงเห็นหยัง ลาวว่า เห็นเลข 87
นี่เลย เลขแม่กล้วย
87
เห็น 87 เลยบ่
เห็น 87 อยู่ในพระอาทิตย์ส่อง
มันแม่นเด็ดออกแล้วบ่ หน่วยกล้วยที่มี
ยัง
เห็น 87
ยังอยู่ 87 ก็แล้วใกล้ๆ
87 อยู่เทิงฟ้าเลยบ่ครับ
อยู่ในพระอาทิตย์เริ่มส่องขึ้นตรงหน้าผากนาคพอดีเลย
มุ่นมาเกิ่งเรื่องเลย
แม่น
ครับ ครับ ครับ
ตรงบักใหญ่เลย
เนี่ย 87 หรือว่าขอเพิ่นสามตัวให้ได้ 87 ซั่น
อันนั้นจุดธูปขอภูมิเพิ่นให้มาสองโตแล้ว
โอ้ ครับ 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 ครับ
มานั่งกราบเพิ่นยกขันแปดขันห้าขึ้น
ครับ
พวกเพิ่นก็นั่งกินกันอยู่นี่ล่ะ ก็เลยขอเพิ่นคือโปรดภายลูกหลานแค่สองโต คือบ่ให้สาม
โอ้ ครับ
มื้อนี้วันหยัง
วันนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
เขาถามนาคว่ามื้อนี้วันหยัง นาคก็เลยบอกว่า มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ตัว
ครับ ครับ
ยายทวดล่ะ ลาวถามมื้อนี้วันหยัง ลาวว่า เลยว่าวันอาทิตย์ บ่ ลาวว่า วันที่เท่าใด แต่ลาวเว้าเขมร ไงแน่ไงเอ้ย
ลาวเว้าเขมร
วันที่เอ้ย
ทวดเพิ่นก็เขมร
ลาวเว้าลาวบ่ได้ ลาวเว้าแต่เขมร
ลาวเป็นคน
ก็เลยบอกว่าวันอาทิตย์วันที่ 5 มึงยกมือขึ้นมาเบิ่ง ลาวว่า หนูก็ยกมือขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับ ครับ
เอามึงแบมึงเบิ่ง ก็แบจั่งซี้ เอามึงนับติล่ะ หนูก็คิดในใจ เฮาก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เลยว่าห้า แล้วมันครบหรือยังล่ะสามโต ลาวว่า
โอ้
ปริศนา
เอาเลข 5 มาใส่
แสดงว่า 578
578
เออ
สิ 785 จะได้ห้า
เราเว้ากลับหลัง
เอาห้าขึ้นก่อน ห้าเป็นหลักร้อย
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ทางเทิงเพิ่นให้จังซี่ บัดนี้เพิ่นให้มานับมือก็ห้า
เป็นห้า
อ้าว มาจังใดล่ะบัดนี้ 875 578 ตัวเนาะ
ก็หมุนเอาล่ะครับ
หมุนเอาเนาะ
57
หมุนเอา
587
เออ หรือจังซี่ก็ได้
แม่น 587 ว่าซั่น
หรือสิเป็นจังซี่ก็ได้
875
เออมีแค่นั้น
แล้วก็
หมุนเอาเนาะครับท่านผู้ชม บ่หลายกลับ
หรือจังซี่บ่ เพราะว่าเรา
ถ้ามันมา มันมาตัวนี้ มันบ่มาดอกตัวเก่า
เนาะ หนูย้านมันมาจังซี่
ใช่ เออ
มันสิเป็นตัวเก่าได้บ่เนาะป้าเนาะ
ตัวเก่า ตัวเก่า แต่มันสิ
758 มันบ่แม่น
สิเลื่อน อันตำแหน่งออกเป็นหลัก ไผหลัก
แม่น
มาแปด 578
587
เออ คือ
ชัวร์
เนาะ
ครับ
หนูก็คิดว่า
แต่ว่าแปดมานะ
587
แค่นั้นละ แค่นั้นละ จบ
เพราะว่าเราบอกว่า เราถามวันอีหยัง แนวเราถามเขมรเนาะ
วันนี้วันที่ 5 ธันวานะคะ เป็นวันพ่อ
บ่ เราถามเขมร ไงแน่ไงเอ้ย หนูก็ว่าวันอาทิตย์
เออ
วันที่เอ้ย หนูก็ว่า
วันที่เอ้ย
วันที่ 5
วันที่เฮ้ย
ยกมือขึ้นมาเบิ่ง
เออ
หนูก็ยกมือขึ้นมา บ่ทันได้แบดอก เองอยู่จังซี่ล่ะ เอ้า กลับได้แล้วว่า กลับมาจังซี่แล้วให้หงายมือนะ
กลับไปกลับมา
เอา บัดนี้นับแล้วว่า หนูก็นับในใจละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แล้วว่า เรียมได้ปรำ หนูว่าจังซี่ นิ้วมือห้า มันก็ครบแล้วตัว สามโตแล้วว่า เขาบ่บอกตัวเลขเลย นี่คือปริศนา
โอ้ โอ้ ที่แรก
จังใดล่ะบัดนี้
ที่แรกนี่ที่นางน้อยเห็นนั่นเป็น 87 แม่นบ่
87
เพิ่นให้เลี้ยวขึ้นมาถามเห็นหยัง
โอ้
เห็น 87
นางน้อยก็เลยว่าคือได้แค่สองตัว บ่ได้สามตัว แม่น นางน้อยว่าสิแม่นบ่
มายกขันแปดขันห้าขอเพิ่นว่าคือโปรดภายลูกหลานแค่สอง ไอ้ทวดเราก็เลยทักละ มื้อนี้วันหยัง
ครับ
เลยว่าวันอาทิตย์ บ่ วันที่เท่าใดแล้ว
ว่า
เราหามาใส่เนาะ
เราถามว่าวันที่เท่าใด
ก็หามาใส่สองตัวนี่
ก็เลยว่ามื้อนี้วันที่ 5 มึงยกนิ้วมึงขึ้นมาเบิ่ง ยกขึ้นจังซี่ล่ะ ลาวว่าหงายเบิ่ง ลาวว่า กลับได้มั้ง กลับมั้ง เออ เรียบเรียม ลาวว่า นับนิ้ว ลาวว่า ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปร่ำเรียม ห้า ห้า เลยว่าจั่งซี้
โอ้
ครบหรือยังล่ะสามโต ลาวว่า เฮาทวงหาเลขสามโตเด้ ลาวก็ว่าครบหรือยังล่ะสามโต
ครับ
ก็คือห้านั่นล่ะ
แนวนี้พอเที่ยงขอเว้าหน่อยหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
บ่แม่นว่าแย่งนาคน้อยหรอกครับ แต่ว่าเพิ่นให้มาตอนแรกนั่นเป็น 87
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่านาคน้อยมาขอสามตัว เพิ่นก็เลยให้ยกนิ้ว ยกมือขึ้นมา มันก็เป็นห้า
นับเบิ่ง
หรืออาจจะเป็น 875 จังซี่บ่ท่านผู้ชม
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นมาให้สุดท้ายเหรอ อันนี้พอเที่ยงก็แค่แย่งซื่อๆเนาะครับเนาะ เพราะเพิ่นมาให้สุดท้าย
แม่น อาจจะเป็น
จะเป็น 875 หรือว่า 587 จังซี่บ่
กลับเอา 785 หามาทีหลังก็สิเอาใส่หน้าใส่หลังก็แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ใดสิพิจารณาเอา
แต่ว่าโดยสรุปแล้วก็คือมีแค่สามตัวนี้แม่นบ่คะ
แม่น
อ๋อ สามตัวนี้ 875
แต่ว่าตัดได้เนาะ คือ 58 นี่เนาะ แม่ไพเนาะ
เออ เฮา
758 นี่
เฮากลับไปหมุนไปตัดไปเล่นเอานะคะท่านผู้ชมเนาะ
ออกไปแล้วเนาะ
เฮาสิเอามาใส่ตรงนี้กันแล้ว
จ้ะ
บ่ 58 นั่นแหม
เนาะ
ออกเลขใหญ่นี่แหละ
75
ออกแล้วออกอีกได้เด้ 83 38 ก็ยังมาเนาะ
บ่แม่นว่าก็แม่นอยู่ ออกอีกตัวกลับได้อยู่ แต่ว่าคันสิเป็น 758 จังซี่ คือสิยากเนาะ
แม่น
เออ คันเป็น
ถ้าจะกลับได้
785 นี่งามกว่า
875
ครับ
โอเค
ก่อนที่ว่าเฮากะสิจบคลิปกันไปนะคะ แอดมินกะสิสรุปให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขของนาคน้อยนะคะ ที่ว่าเพิ่นได้ไปไหว้ปู่ย่าตายายนะคะ เอาข้าวปุ้น เอาผลหมากรากไม้นะคะ ไปเซ่นไหว้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ให้โชคลาภมานะคะ เลขสามโตนะคะ ชุดเดียวคอหล่อเลยนะคะ บ่หลายเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็น 875 หรือว่า 587 นะคะ ก็ไปหมุนเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็คือเป็นเลขตัวเดียว ก็แค่ไปหมุนเอาในสามตัวนี้นะคะ แต่ว่าคันไผที่ว่าอาจจะอยากตัดเล่นนะคะ เฮาก็ไปตัดเล่นได้นะคะ บ่ว่าสิเป็น 87 78 85 58 75 57 ก็บ่ได้หลายเลยนะคะท่านผู้ชม คันแม่นเอาสามตัวไปหมุนเอาก็แค่สามชุด คันแม่นเอาสองตัวไปหมุนเอา ไปตัดเล่นก็แค่หกชุดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมนะคะว่าขึ้นก็ต้องลง ไปก็ต้องกลับนำนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็หามาให้นะคะ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไผที่มักนะคะ ก็เอาสมุดปากกามาจดไว้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามื้อนี้ยังอยู่ในช่วงต้นวีคอยู่ มื้อนี้คือวันที่ 5 นะคะ ก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไผที่มักแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอสตาร์ชาแนล ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ